สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมาสรุปหลังเกมนะครับที่ทีมชาติไทยของเราพ่ายแพ้กับเยอรมนีไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับวันนี้เรามาดูสถิติกันสักนิดนึงครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในเกมวันนี้นะครับและเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับทีมชาติไทยวันนี้ครับเจอกับทีมชาติเยอรมันนะครับเราพ่ายแพ้ไป ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ นะครับเห็นได้ชัดเลยครับว่าเกมวันนี้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยในเรื่องพละกำลังนะครับค่อนข้างที่จะเป็นรองทางฝั่งของเยอรมันมาพอสมควรเลยนะนะครับก็อย่างที่โอ๊คเคยบอกไว้นะครับว่าเยอรมันเนี่ยเขาได้พักเต็มๆนะครับหนึ่งวันส่วนทีมชาติไทยของเรานะครับเราพักไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพื่อนๆโอเคแหละครับมันมีบางจังหวะที่ไทยเราเร่งขึ้นมานะครับมีโอกาสได้แซงบ้างอะไรแบบนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างครับเราไม่สามารถยืนระยะได้นะครับโอ๊คมองว่าทางฝั่งของเยอรมันเนี่ยมีความสดมากกว่านะครับในตรงนี้ต้องยอมเขาจริงๆนะครับรวมถึงความสามารถนะครับในเรื่องของสรีระร่างกายนะครับเขามีรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าเราต้องยอมรับเลยว่าสู้ลำบากจริงๆครับเพื่อนๆและการแก้เกมของทางฝั่งเยอรมันเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับในเรื่องของการที่ส่งบอลเร็วมาโจมตีเราเรื่อยๆเลยนะครับไวเซลเนี่ยคือโอ้โหขึ้นทีไรเนี่ยคือเป็นสกอร์ตลอดเลยนะครับนี่ครับเราไปดูในเรื่องสถิติกันสักนิดนึงครับเยอรมนีครับวันนี้โจมตีไป สี่สิบหก ทีมชาติไทยโจมตีไป สามสิบสามนะครับเกมบล็อกครับอันนี้ต้องยอมเลยครับเยอรมันบล็อกไป สิบเอ็ด เราบล็อกแค่สองนะครับการเสิร์ฟ เอส ครับเขาเสิร์ฟ เอส ไปเก้าเราเสิร์ฟ เอส สองนะครับความผิดพลาดครับวันนี้เยอรมันผิดพลาดเยอะนะครับผิดพลาดไป ยี่สิบเอ็ด เราผิดพลาดไปเก้านะครับแล้วก็ทางด้านของคะแนนรวมนะครับเยอรมัน เจ็ดสิบห้า เรา ห้าสิบแปดนะครับการขุดครับวันนี้เราขุดโอเคนะ ห้าสิบสอง เขาขุด สี่สิบหกนะครับการรับบอลนะครับเรา หกสิบ เขา ห้าสิบแปดนะครับการเซตเขาเซตไป เก้าสิบสี่นะครับเราได้ แปดสิบแปดนะครับคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดครับฝั่งเขาครับ ไวเซลครับบอลเร็วของเขาครับสิบเก้าแต้มนะรองลงมาเป็นแอสเมอร์เลอร์สิบสองแต้มนะครับส่วนทางฝั่งเราครับเป็นทางด้านของชัชชุออนโมกศรีนะครับสิบสามแต้มและน้องไก่วิมลรัตน์หกแต้มนะครับถ้าจะมองในเกมวันนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ทีมชาติไทยของเราในมุมของโอ๊กนะโอ๊กรู้สึกว่ามันก็มีช่วงที่เราเล่นได้ดีนะแล้วก็มีบางช่วงที่เราอาจจะดูแผ่วดู drop ไปบ้างนะครับโอ๊กมองว่าก็จากหลากหลายสาเหตุแหละเพื่อนๆสาเหตุแรกๆเลยคืออันนี้ต้องชื่นชมฝั่งเยอรมันเขาก่อนว่าวันนี้เขาเสิร์ฟดีจริงเขาเสิร์ฟเอสดีจริงแล้วทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็อาจจะมีความผิดพลาดในเรื่องของการรับบอลเสิร์ฟนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของความฟิตเนี่ยโอ๊คเห็นเลยว่าทางเยอรมันเนี่ยสดกว่าเราชัดเจนนะครับแอดก็ยังยืนยันว่ามันจะไม่มากก็น้อยอ่ะมันก็มีส่วนเกี่ยวแน่นอนครับในเกมที่เราพักไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงและเยอรมันได้พักเต็มๆแบบนี้นะนะครับแต่ถ้าถามว่าทีมชาติไทยผลงานเป็นอย่างไรถ้าเราไปดูในรายละเอียดแต่ละเซตจริงๆเนี่ยโอ๊กว่าเซตที่สองกับเซตที่สามเราก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะโอ๊กว่าเราก็พอโอเคอยู่เพียงแต่ว่าพอมาเจอทีมที่สดกว่ามาเจอทีมที่บอลเร็วเขาค่อนข้างที่จะเข้าจุดเนี่ยทีมชาติไทยสู้ยากจริงๆครับ อันนี้ต้องยอมรับเลยว่า ในครั้งนี้ที่เจอกับเยอรมันเนี่ยเยอรมันเขาทำได้ดีกว่าเราในทุกกระบวนท่าจริงๆครับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับวันนี้เราก็ทำเต็มที่แล้วครับก็จบ วี เอ็น แอล รอบแรกโดยการชนะสามนะครับเพื่อนๆนะครับคือปีที่แล้วเราชนะสองปีนี้เราชนะสามก็ถือว่าผลงานเนี่ยถือว่าโอเคกว่าปีที่แล้วนะในมุมของโอ๊คก็เดี๋ยวดูรอบ final ครับทีมชาติไทยจะเจอกับใครโปแลนด์หรือทางฝั่งของบราซิลเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์ชวนเพื่อนเชียร์ทีมชาติไทยชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดนวัตกรรมประกันภัยเพื่อความสบายใจของทุกคนคิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับจริงไม่ขับไม่ต้องจ่ายช่วยประหยัดค่าประกันได้สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะขับมากขับน้อยหรือไม่ค่อยได้ขับก็คุ้มใช้งานง่ายเปิดปิดอัตโนมัติด้วย ที วี ไอ Connect คุ้มครองครบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีอู่ซ่อมมาตรฐานกว่า หนึ่งพัน แห่งทั่วประเทศโปรโมชั่นพิเศษคิดเผื่อเพื่อเพื่อนชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดวันนี้ได้ทั้งรับได้ทั้งลดเพื่อนได้ส่วนลดถึง หนึ่งพัน บาทส่วนคุณผู้แนะนำจะได้รับคูปองไปเติมน้ำมันฟรีๆ หนึ่งพัน บาทเช่นกันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนๆที่สนใจดูรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยวิวัฒน์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สองศูนย์ เจ็ดพัน ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต